ตน
สามจำทำให้ผู้
หาจำทำให้ผู้
รักเอ็นดูทุกหมู่ชน
รักเอ็นดูทุกหมู่ชน
ชมเห็นว่าเป็นคน
จงเห็นว่าเป็นคน
มีกิริยา
มีกิริยา
วาจาดี
วาจาดี
สีนี้มีใจหนัก
สีนี้มีใจหนัก
เยือกเย็นนักรู้จักมี
เยื่อเย็นนะรู้จักดี
ยับยั้งรั้งไว้ที
รักล้างวางไว้ดี
ไม่ใจน้อยคอยแต่ฉุน
ไม่ใจน้อยคอยใจจง
ห้าให้มีใจเผื่อ
ถ้าให้มีใจเบื่อ
แผ่เอื้อเฟื้อทางเจือจุน
แต่เพื่อเพื่อฉันเชื่อคุณ
ก่อเกื้อก่อเกื้อเพื่ออุดหนุน
ก็เพื่อเพื่ออุดหนุน
เนื่องโน้มนำเหนียวน้ำใจ
ไปนั่งข้างหน้าไป
ใจ
หกหรือคือรอบคอบ
ตีกันด้วยเดี๋ยวมัน อยู่ ตัวหรือ
ไปนั่งข้างหน้าคนหนึ่ง
ร่างรอด
และมันระมัดรอบระวังไว้
ระวังระวังไว้
ก่อนจะทำอะไร
เราจะทำอะไร
ให้คิดดูจนรู้ดี
ให้คิดดูนะรู้ดี
เจ็ดนี้มีเจ็ดนี้ให้มีหวัง
เด็กนี้ให้มีหวัง
ในสิ่งดังตั้งใจมี
ให้มีหวังตั้งใจดี
มุ่งไว้ไม่นายหนี
มุ่งไว้ไม่ไหนหนี
ทำเต็มที่มิหวาดหวัน
ทำเต็มที่ที่หวาดหวั่น
แผ่จะละหลบชั่ว
ตั้งใจหน่อย
จากรักหลงชั่ว
พยายามหน่อย
ห่างจากตัวไม่พัวพัน
ห่างจากตัวไม่พัวพัน
สิ่งเล่นเป็นพนัน
สิ่งเล่นเป็นพนัน
หลีกแม่นมั่น มันเก็บออม
สิ่งแม่นมั่นมันเพียงพอ
ก้าวให้ใส่ใจคือ
ก้าวให้ใส่ใจ
เราต้องซื่อซื่อจึงหอม
เราต้องซื่อซื่อจริงหอ
เราต้องซื่อซื่อจึงหอม
เราต้องซื่อซื่อจริงหอ
คนชมนิยมยอม
คนชมนิยมยอม
วางใจย่อมนอบน้อมเอ่ย
วางใจย่อมย่อมน้อง
เอาต่อไป
ในวัยเด็ก ในวัยเด็กเล็กอยู่
ในวัยเด็ก
ในวัยเด็กเล็กอยู่
ในวัยเด็กเล็กอยู่
ไว้เด็กเล็กอยู
จ่งรู้ว่า
จงรู้ว่า
เรียนวิชาชั้นต้นจนจบสิ้น เรียนวิ ชาชั้นต้นจนจบสิ้น
เรียนวิ
อ่าท่องตาม ท่องตามมาแล้วท่องตามด้วย ท่องตาม
แล้วเลือกเรียนวิชาเชิงหากิน
และเลือกเชิญชา
เชิงหากิน
ให้ถูกถิ่นถูกเวลาถูกท่าที
ถูกเวลา
ให้ถูกถิ่นถูกเวลาถูกท่าที
ให้ถูกสิ่งถูกเวลาห้านาที
เมื่อเติบโตต่อไปในข้างหน้า
ห้าเติบโตต่อไปในข้างหน้า
ต้องมุ่งหน้าหากินตามถิ่นที่
ต้องมุ่งหน้าเป็นเจ้าที่
รู้จักทำรู้จักใช้เก็บให้ดี
รู้จักทำรู้จักใช้เก็บให้ดี
ยามแก่มีเจ็บไข้ได้ใช้เอ่ย
ยาแก่นี้เจ็บไข้ได้
พอแล้วมึงวิ่งเลยเวลา